สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็มีลาบนะคะมาทาน เราทำลาบเป็นลาบคั่วทางเหนือนะคะ เราใช้ผงพริกลาบนะคะ กับเนื้อหมูสับนะคะ แล้วก็เราก็จะคือเราเราชอบแบบออกทางอีสานนิดๆด้วยนะคะ เราก็บีบมะนาวลงไปนะ แต่เราไม่ได้ใส่เลือดนะคะ เราก็ทำแบบของอีสานนั่นแหละ แต่ไม่มีข้าวคั่วเท่านั้นเอง แล้วก็ใช้ผงพริกลาบแทนนะคะเราก็ทานกับข้าวเหนียวค่ะ แล้วก็ข้าวเหนียวนี่วันนี้ใช้หม้อหุงข้าวหุงนะ ลืมแช่ไว้ค่ะ ก็เลยไม่ทันใจก็ต้องใช้หม้อข้าวนะคะ แล้วก็มีพริก พริกอันนี้เป็นพริกคาวฮอนนะคะ ก็จะมีรสเผ็ดนะคะ แล้วก็มีมะเขือเปราะนะคะ เอ่อ ใบโหระพา แล้วก็แตงกวาถั่วฝักยาวนะคะ โหย น้ำลายมาเลยค่ะ ก็ขอตัวไปทานก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ บาย